ไหนขอดูหน่อยสิคะ โอ้ มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว DIY My Burger ซื้อจากเซเว่น
ใช่แล้วค่ะอันนี้ซื้อจากเซเว่นเลยค่ะ
แล้วมาแกะกล่องกันดูนะข้างในมีอะไรบ้าง
นี่นะคะมีสติก้เกอร์แบบนี้ด้วย
โอ
ไหนคะไหนสติกเกอร์
นะคะ แต่ละคนเราจะทำรูปแบบไหนก็ได้ แล้วก็
ไหนอ่ะมีสติกเกอร์ด้วย
แล้วก็มีผง
มี
เหรอ
อันนี้
ที่ดันแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้คือผ
ใช่ นี่คือผงตัวนี้
ง ใช่นะคะ
แต่เรามาแกะไอตัว กันเดี๋ยวแกะให้ดู
โอเคนะ
ก่อน ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ใส่ทั่วสิ มา
หอมไหม
ใช่ ค่ะ
หอม กลี
นี่คือกดลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนดูของไข่มุก ไข่มุกกดได้ไหม ของพี่คิมกดได้ไหม
กินได้ไหมนะ
กินได้
ได้แล้วเย้
ไหนดูสิคะ เป็นวงกลมแล้วยัง โอเค
ทำอันต่อไปเลย
งั้นเราก็ทำอันต่อไปเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ได้ เอ้ยท่านผู้ชมได้มองเห็น ชัดๆนี่เอาไอ้ตัว ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เทลงใส่
บีบให้เยอะๆเลยค่ะ ไข่มุกขา
น่าดูอร่อยเนาะ
อืม
ดูที่จะออกมาเป็นยังไง
ไหนขอดูหน่อยสิคะ โอ้ มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะ ไหนขอดูของไข่มุกหน่อยสิคะ
เขาใส่เพิ่มเติมได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
ได้ได้ได้
หนูก็ขอใส่เหมือนกัน
แต่สูงหน่อย
มาแปะสติกเกอร์ ไข่มุกแปะสติกเกอร์ยังคะ
เสร็จแล้ว เจอเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครั บ จะมากิน
ไหนลองชิมสิ
กินกัน
อือหือ ดูไข่มุกกินสิคะ อร่อยไหม โอ้โห อร่อยไหมคะ เสียงกรอบมากเลยอะเด็ก
เขาบอกไหมพวกนี้มันมิ้น
ๆ มันเป็นมิ้นท์เหรอคะ
กินส่วนบน
บ๊ายบายกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ติดตามผลงานของช่อง 2KAB Family ด้วยนะคะ
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย